สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่หมอชิต2นะครับตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง เท่านั้นนะฮะโอ้ ดูสิครับทุกคน เยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ อายะเลยนะครับวันนี้ อันนี้กี่ทุ่มเนี่ยกี่ทุ่มเนี่ย ไม่รู้ ประมาณ สองทุ่มครึ่ง อ๋อ อายะเลยอายะเลย ยา นะครับนี่นะประตูหน้าทางเข้านะ เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศข้างในเนาะแต่ผมจะไม่ถ่ายติดเวทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเป็นข้อตกลงกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศสดๆกัน บอกก่อนว่ารักพี่ไหม ดูปากพี่
ส่งงานก่อนลำดีให้กับต้นวิมลชัย
เหตุใดจังได้ ใจเจ้าเด้คำเพลง อุตส่าห์แพงเจ้ายังเหตุให้น้ำตาย้อย อาแม่เล่าลงหัวดอกซ้ายลอยลอยรักแท้คือแม่ที่คอย นี่ลูกคนนี้ คือเป็นบ้านเป็นเงา ว่ายามเศร้าเจ้าที่เข้าพิธี เจ้าบ่าวที่เข้าบายสี แรงนี้ฉลองวาเลนไทน์ ใจคนพายลดลงไปหอดสุดน้องใจคนพายลดลงไปหอดสุดน้องวันวิวาของน้องบอกมองแต่ใจอ้ายอย่างนี้กุหลาบแดงเจ้าของใจพ้นปีก็มาเหี่ยวตกสีปีวันแห่งความรักสัมภาใจมาจากแม่จงน้ำเห็นลูกตาแล้วเก่าให้ลูกเจ็บลูกเก่าแม่ขอลอยคอยยังน้ำตาลูกย้อย
มาอยู่มาเจ้าด้านหน้าเลยเหรอ
ไม่อ่อยก็สู่ลัง
เอาเสียเงินตั้งเท่าไหร่
กลัวไม่ได้นั่งกลัวไม่ได้อยู่ข้างหน้าเหรอ
กลัวมองไม่เห็น
วันวาเลนไท
ในเก้าอี้
น์
ไม่มีหรอก
ยืนอย่างเดียว
เจ้าของก็พาย
ใช่ซื้อบัตรยืน
ที่ลืมภาระกำลา
คิดถึงสาวน้อยไหม
ใจ
โอ้ยสุดๆ
ก้มกราบตีนแม่ที่ฮักแท้ให้ลูกมา
คิดถึงเท่าไหน
คิดถึงผู้จัดการมากกว่า
แล้วฝากกุหลาบแม่ไป ไว้ใช้ในวันวิวาห์ สูงกว่าเด้อลาผัวตากุหลาบตรงมันจบลงดอกตายเอาตายก็สุดท้ายที่จงคือลาแล้วเด้อแล้วเด้อผู้สาวบ่จริงใจว่าเลยใช่น้ำตาไหล พายหักเขา แล้วเด้อแม่ ฝากไว้วันใจ เอาขอเสียงคนมักมวนหน่อยเร็ว สุดยอดเลย
นี่ครับบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยนะครับตอนนี้แค่ ตอน3 ทุ่มนะฮะแค่เวลา3 ทุ่มคนเยอะมากเกือบ ครึ่งค่อนลานแล้วนะลานกว้างมากๆบรรจุคนได้ประมาณหมื่นกว่าผมฟันธงตอนนี้ประมาณสัก 3,000 4,000 คนแล้วนะฮะตอนนี้ จากประสบการณ์เนาะจากประสบการณ์ที่เคยมานะตอนนี้ก็เดี๋ยวทยอยเข้ามาเรื่อยๆข้างนอกยังอีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ อาทีมแอดมินเต็มตัว เติมพลังกันเติมพลัง เติมพลังกันนะฮะตอนนี้เติมพลังกัน เติมพลังบ้างอะ ชนแก้วกันแล้วนะ นี่ไลฟ์สดจูดี้วันนี้เต็มร้อย ปกติ จูดี้รับทำงาน150นะฮะ150เกิน100แต่วันนี้ต้อง300นะฮะ คูณ3ทำงานคูณ3วันนี้ เต็มที่ไหมครับเต็มที่เลย สุดๆนะ เพื่อสาวน้อยเพื่อบอสโจของเรานะทุกคนวันนี้ไลฟ์สดชมฟรีทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าคนก็กำลังเข้ามาเยอะเลยนะครับ